ครับไม่เจอนานนะครับ
สัตว์ไปไหนเนี่ย
อ๋อดูที่คอสิครับอะไร
ทองเต็มคอเลยสัตว์นี่รวยจัดเลยกี่บาทเนี่ยอันเนี้ยทองอันเนี้ย
ฮะ
อันนี้ไอริมันสั่งเอาทองไอที่ขายตามร้านทองมาสั่งทำเป็นล้อเนี่ยดูสีดิ ตอนนี้บาทละ30,000ก็แพงกว่าอาร์กอนแท้อ่ะ อันนี้แสนกว่า
คนละเรื่องฮะ
<laughs> ไอสัตว์นี่คนละเรื่องแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับนะครับทุกคน เอารถไปจอดข้างๆก่อนดิไม่ว่าก็วันนี้ไอริมันจะมาอัพอะไหล่รถนะครับทุกคน
ล่าสุดสั่งล้อมาทุกคน
เป็นล้อของอาร์กอนทรง
อาร์กอน
A
อันนี้เขาเรียกว่าล้ออาร์กอนป้ายแดงนี่โลโก้อยู่นี้
ลายสายฟ้า
โลโก้ เขาเรียกว่าลายสายฟ้าบางคนก็เรียกว่าลายใบพัดอันเนี้ยมันจะเป็นแบบสีขาวตัดอะเรียกว่าสี
ใช่แต่ถือว่างานดีนะพูดถึงแบบรายละเอียดล้อ
two-tone
ถือว่าใช้ได้นะเด็ดนะ
ขนาดล้อก็เป็นล้อ
ขนาดล้อ 14ล้อ14ขอบ17
1.4 ขอบ 17ทุกคนไหนวะมันจะมีโค้ดเขียนไว้นี่ เห็นไหม
ใช่
คือเดิมๆตอนเนี้ย
ลิฟต์อะไรไม่โฟกัส ชัดเจ๋ว
คือตอนเนี้ยเดิมๆตอนเนี้ยเราใส่เป็นล้อน้ำเงิน
คือตอนนี้ รถไอลิฟต์อ่ะมันใส่ล้อน้ำเงินใช่ไหมแต่ มันเป็นล้อโยโก
ตอนเนี้ยทุกคนเดิมๆที่ผมใส่อยู่อ่ะมันเป็นล้อ
ล้อโยโก
น้ำเงินเป็นของโยโกทุกคน
ใช่
ซีลวดก็เป็นของโยโกนะ
ใช่แล้วมันเพิ่งขึ้นมายังไม่ถึง5
แล้วก็
เดือนเลยซีรวดอ่ะ
ใช่แล้วก็
แต่เฮียนี่มันจะขึ้นใหม่เลยแม่งเหลือเกิน
หมดแล้วไอ้เหี้ย
อะไรหมดตังหมดแล้ว
ตังหมดแล้ว กระเป๋าเบาแล้ว
เป่าเบาแล้ว
แล้วก็จานเป็นจานของสวิตอันนี้เคยรีวิวไปแล้ว
แต่อนาคตจะมาอยู่ในคัน PCX
ใช่
แต่ไอเรื่อง PCX เดี๋ยวเราคุยกันท้ายคลิปว่าเราจะทำอะไรต่อแต่คือตอนนี้เราจะมาบอกว่ารถไอลิฟอ่ะ
ก็คือ
มันเป็นสีแดงใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ยมันจะมาเปลี่ยนจากล้อน้ำเงินอ่ะ ใส่ล้อทองลายสายฟ้า แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะจัดสเปครถยังไงแบบแนวทางการแต่งใส่ล้อสีทองอ่ะมันแต่งยังไง คือเราจะให้คนที่ดูในคลิปเนี้ยช่วยกันโหวตมาหน่อยแต่เราจะมีตัวเลือกให้นะว่าเราจะใส่อันไหนเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ก็คือ อย่างแรกเนี่ย ไอลิฟอ่ะ มันจะเปลี่ยนจานลิฟต์อีกมาดิเปลี่ยนเป็นแบบไหน
ก็ในใจผมใช่ไหม
เปลี่ยน
ในใจผมอะพอผมขึ้นรอนี้ใช่ไหมผมก็จะเปลี่ยนจานใส่เป็นจานเจาะแต่จานเจาะผมไม่ใช่แบบจานเจาะลายตีแบบเจาะหลายๆรูนะจะเป็นจานเจาะแบบนี้
แต่คือ จานเก่าไอลิฟต์อันแรกมันเป็นลายนี้แต่คือมันจะซื้อใหม่แต่ไอลิฟต์มันมีตัวเลือกไว้2แบบใช่ไหม
มันจะมีลายเรียบ
เดี๋ยวเอาง่ายๆลายที่1ไอลิฟต์มันจะขึ้นไว้ในคลิปนะก็คือลายที่1จะเป็นลายแบบนี้แต่อีกอันหนึ่งอ่ะจะเป็นอีกแบบนึงแต่เป็นลายที่2แต่คือผมอ่ะจะให้คนดูช่วยโหวตว่าระหว่างลาย1กับลาย2อ่ะ คือ แบบอันไหนเหมาะกว่ากันแล้วจะให้คนดูเม้นว่าถ้าจะเม้นบอกว่าอันไหนเหมาะก็เขียนคำว่าจาน แต่คือตัวเลขลายอ่ะมันก็จะมี1กับ2ใช่ไหมแล้วก็ให้คนดูเขียนว่าจานแล้วก็วงเล็บว่า1หรือ2แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองพิจารณากันอีกทีว่าลายที่คนดูเลือกเนี่ยโอเคไหม ก็คือตัวแรกอ่ะก็จะให้โหวตจานก่อน อันแรกใช่ไหม
อ่ะบอกก่อน
ปึ๊บ
จานลายแรกอาจจะเป็นลายแบบนี้แหละเป็นลายลูกศรอย่างนี้ อันนี้มันเป็นจานเก่าทุกคนแต่ลายที่ผมจะซื้ออ่ะคือตอนแรกผมจะซื้อลายนี้แหละเป็นลายลูกศรแบบเดิมแต่เนี้ยเป็นจานเก่าคือสนิมมันขึ้นตรงขอบ
ใช่
อันนี้ตั้งนานแล้ว
มันนานตั้งแต่ผมอยู่ม.4 อ่ะตอนนี้ผมอยู่ปี2อ่ะทุกคน จานอันเนี้ยอยู่มาประมาณกี่ปีม.4 ม.5 ม.6 1 2 4 5 6ประมาณ5ปีถือว่าคุ้มเพราะดูลายจานดิ ขอบจานอ่ะบางเฉียบเลยนะแบบบางมันเสี่ยงที่จะแตกมากเลยนะเว้ยเอาจริงอ่ะ
แล้วก็ลายสองก็เป็นจานเจาะแบบลายอย่างนี้แหละแต่ตรงขอบอ่ะมันจะเป็นรูแบบนี้เว้ย
ใช่มันจะเป็นรูปแบบนี้มันจะไม่มีลวดลายเลยนะ
ใช่มันจะเป็นรูแบบธรรมดา
เอาง่ายๆ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วก็ช่วยกันโหวตมาว่าจะยังไงต่อ
แล้วก็
แล้วก็อันต่อไปซี่ลวดอ่ะ
ซีลวด ผมจะใช้เป็นซีลวดชุบ
ซี่ลวดอ่ะเดี๋ยวเราเลือกกันไว้แล้วว่าจะเป็นซี่ลวดแบบไหน
เป็นซีลวดชุบของยาคุโซ เป็นกล่องสีดำๆลายเขียวๆอะไรนี่แหละเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดู
ซี่ลวดอ่ะมีแล้วแต่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วก็ ไออันต่อไปก็คือจะเป็นช่วงท้ายแล้วทุกคนทีเนี้ย ก็คือ
ช่วงท้ายเขาเรียกว่า
มือลิง
เขาเรียกว่ามือลิงเป็นแบบเขาเรียกว่าระบบเบรกหลัง
เนี่ยทุกคน อันนี้มันเป็นมือลิงอะไรนะ
อันเนี้ยมันเป็นมือลิงขาแมวเว้ย
ใช่แต่คือไอลิฟมันจะเปลี่ยนล้อเป็นสีทองใช่ไหมทองเทาแต่ทีเนี้ยไอตรงเนี้ยมันเป็นสีน้ำเงินไง
เขาเรียกว่าหมุดตัวปรับ
เขาเรียกว่าหมดตัวปรับสีน้ำเงินแต่ทีเนี้ยไอลิฟมันจะเปลี่ยนเป็นมือลิง ขาตรง
คือผมมีตัวเลือกอยู่3ตัวเลือกคือมันจะมีมือลิงขาตรง
สามตัวเลือก
มือลิงเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือเนี่ยแบบบางคนอาจจะแบบไม่รู้จักหรือไม่เคยได้ยินนะแต่เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ดูอันที่3ก็จะเป็นมือลิงเขี้ยวหมู
ก็คือเอาง่ายๆอันที่หนึ่งเขี้ยวอะไร
ทรงมันจะโค้งๆเขี้ยวเสือ
อันที่สอง
เขี้ยวหมู
แล้ว
ขาตรง
ก็ขาตรงคือที่เอลิพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันจะขึ้นรูปตามที่มันพูดนะทุกคน แล้วให้คนดูอ่ะที่ดูคลิปนี้ช่วยเม้นต์มาหน่อยว่า ใน3ตัวเลือกเนี้ยว่าควรใส่อันไหนดีให้เหมาะกับล้อแล้วก็สไตล์รถที่ลิฟมันแต่งแล้วก็คือให้คนดูเม้นต์ว่า
ก็
มือลิงแล้วก็วงเล็บ1 2 3ตามที่เรากำหนดว่ามันมีอันไหนมั่ง
แล้วก็บูท
แล้วก็บูทล้อ
ล้อหลัง
หลังอ่ะเราจะเอาเป็นสีเงิน
เป็นบูทเงินครับทุกคน
อันนี้คือเราเลือกกันไปแล้วว่าเราจะเป็นสีเงิน เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีเงินเลยนะ
คือต้องบอกกันว่าที่ใส่ล้อคือที่ใส่มือลิงหมุดน้ำเงินกับบูทน้ำเงินเนี่ยคือล้อเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเข้ากันแต่ทีนี้เราได้เปลี่ยนล้อแล้วก็เลยกลัวมันจะไม่เข้า
ใช่ แต่คือรถเอลิฟมันดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันไล่พวกน็อตอะไรเป็นสีเงินหมดมันเข้ากับล้อทองอะ ถ้าเราเอาน็อตน้ำเงินมันก็ไม่เข้ากับล้อทองด้วยเอาตรงๆอะนะ
เราก็
สวัสดีครับ
ไปแล้วไปไหนเนี่ย
ไปไม่ตอบ
ร้านก๊อฟ
หาช่างก๊อฟฝั่งทน
โอเค ร้านช่างก๊อฟฝั่งทนต่อ
ทำอะไร
แล้วก็ไอเนี่ยอะไรวะ ไอฝาครอบท่อเนี่ย กูว่ามันเริ่มเน่าแล้วเลยลิฟทำไมมันแหกเยอะขนาดนี้วะ
ขูดเนี่ย
ไอลิฟมันจะเปลี่ยนฝาท่อนี้เป็นสีเขียว มันไม่ใช่สีเขียวแบบเอาไปสีสเปรย์อะไรมาพ่นนะมันเป็นสีเขียวแบบเขียวมีปีกแมงทับอ่ะมันเขียวแบบอย่างนั้นนะเขียวแบบยังไงเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่า
มัน ไม่ได้เรียกแบบเขียวลุ้งอ่ะมันเป็นเขียวแบบ
มันเขียวแบบปีกแมงทับอ่ะนะ
เออ
ใครเคยเห็นแมลงทับบ้างอ่ะที่มัน
เขียวแบบสี เขียวเงาอ่ะสีเขียวเงาอ่ะ
เขียวแบบสะท้อนแสงอ่ะ แต่สวยมันวาวอ่ะสีอย่างนั้นอ่ะ
นี่ที่เลยเห็นรถข้างไม่ใช่กูขี้เกียจล้างนะฝนตกไอ้สัตว์
ตกทุกวัน
เลยเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว ถามว่าดุม เราใช้เป็นดุมเดิม
แต่ดุมตอนนั้นที่เราทำคิดว่าเราพ่นดุมอ่ะคือเราต้องพ่นใหม่ไปทุกคนเราซื้อสีมาใช้แบบผิดประเภท ตามจริงมันต้องใช้เป็นสีกันความร้อนแต่เนี้ยแม่งเป็นสีแบบสเปรย์ทั่วไปธรรมดาแล้วขี้เกลือมันขึ้น
แล้วแม่งลอก
แล้วเหมือนมันสีความร้อนแล้วแม่งก็ร่อนหมดเลยไอ้เหี้ย
ดุมไม่ได้ซื้อใหม่ครับทุกคน
คือตอนนั้นหมดไปหลายร้อยอ่ะ
ดุมไม่ได้ซื้อใหม่ใช้เป็นดุมเดิม
ดุมพ่นเดี๋ยวรอบนี้เราส่งร้านพ่นแล้วเนี่ยลืมนะ
แล้วรอยมันขึ้นเหรอ ฮะ
เปล่าถ่ายเฉย
ดุมเราใช้เป็นดุมเดิมไม่ได้ซื้อใหม่เพราะมันยังใช้ได้อยู่แค่พ่นสีเฉย
ใช่ แต่ตามที่บอกไปนะครับพอดูว่าไอตัวเลือกที่เราจะแต่งเปลี่ยน เพิ่มอ่ะมันมีแค่จานแล้วก็
เบอร์ลิง
มือลิงให้คนดูช่วยโหวต แล้วก็มีอีกก็คือ อยากให้คนดูช่วยโหวตว่าอยากให้แต่งอันไหนเพิ่มแบบเอาให้มันเข้ากับเซ็ตล้อทองอ่ะว่าควรเปลี่ยนอันไหนดี แบบในตัวรถไอลิฟอ่ะ
แค่เปลี่ยนล้อแบบแม่งเปลี่ยนโฉมไปเลยนะเว้ย
สวยอยู่อ่ะล้อก็สวย ตอนแรกอาจจะเอาเป็นสีน้ำเงินลายสายฟ้าเนี่ยแหละแต่มันไม่ค่อยเข้ากันเพราะว่ารถ
คือต้องบอกก่อน
110ตัวเนี้ย
อันเนี้ยมันเป็น110ตัวเก่าเว้ยแล้ว
แล้วสติกเกอร์มันเยอะอ่ะ
สติ๊กเกอร์ลายมันเยอะ
มันไม่เหมือนพวก LED 125 LED อ่ะนะเห็นของรถช่างเฮงมาละที่ไอ2 ล้านอ่ะโหเหี้ยโคตรงามเลยอ่ะรถ
ต้องบอกราคาล้อให้เราซื้อมาไหม
ลองให้เครดิตร้านเขาหน่อยดิ ส่งอย่างไวอ่ะเนี่ยสั่งวันไหนนะ
อันนี้เราสั่งมาจาก ลาซาด้า
สั่งมาเท่าไหร่
จำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ดู
เดี๋ยวแคปชื่อร้านแล้วขึ้นให้เครดิตเขาไป
คือผมสั่งไปเมื่อวันเสาร์ไปทุกคนเมื่อวันเสาร์ตอน9 โมง แม่งมาวันอาทิตย์ตอน3 โมงแค่วันเดียวอ่ะ
วันเดียวถึงอ่ะ
วันเดียวมาเลยเว้ย
แล้วร้านเนี้ยเขาอวยหน่อยอ่ะก็ส่งเร็วก็ดีอ่ะนะหรือนะใครสนใจแบบอยากซื้อล้อก็
เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้
แต่ทิ้งพิกัดไว้ให้ก็รีวิวให้เขาไปเลยฟรี
คือตอนแรกจะใส่ทองเข้มเว้ย
ๆใครอยากให้รีวิวอะไรก็ติดต่อเดี๋ยวรีวิวให้แจ่มๆเลย
ตอนแรกจะใส่ทองเข้มแต่ไงนะบัง
มันออกส้มๆอ่ะ ทองเข้มมันออกส้มๆอ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมัน
ไม่เว้ย สีทองอ่ะมันมี3ระดับมันจะมีทองอ่อนก็คืออันเนี้ยทองอ่อน
อันนี้ทองอ่อนสุดแล้ว
ทองเข้ม
แล้วมันก็มีทางกลางๆแล้วก็เข้ม
มันจะมีทองเข้มทองเข้มก็คือกลางๆมันมีทองอาร์กอนอีกทองอาร์กอนมันก็แบบไม่ได้เข้มมากอ่ะ
และ ส้มมันออกส้มๆแล้วอะแต่คือรถไอริมันสีแดงถ้าใส่ล้อส้มมันก็จะแบบ มันออกลิเกไปเลยอะจริง อันนี้พูดตรงๆมันออกลิเกอะ
ลิเก รถลิเกหมายความมันยังไงวะ
ก็มันแต่งแบบ ทรงเสี่ยวๆอ่ะ มันไม่ได้ว่าแบบคนที่เขาใส่คนที่ชอบก็มีคนที่ไม่ชอบก็มีแต่สำหรับเราเราไม่ได้แบบชอบสไตล์แบบนั้นอ่ะ
มันก็แล้วแต่คนชอบอะ
เออมันแล้วแต่คนชอบ เพราะรถแดงมันก็ต้องแบบทองเทาแบบรถแดงสีเทาไม่ก็ล้อน้ำเงินนะแต่คือคนที่ชอบเขาก็มีแต่เราไม่ได้ว่าแบบว่าคนอื่นแบบอย่างเงี้ยแต่เราหมายถึงว่าถ้าสมมติเราใส่อะมันจะเป็นแบบนี้เราพูดในความคิดส่วนตัวเรานะ
ไม่ได้แบบดูถูกไม่ได้ดู
โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้เราก็พูดแบบในความชอบของแต่ละคนนะครับ มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
คือต้องบอกว่าการแต่งรถอะ
แต่คืออย่าดราม่านะไอ้ที่ผมพูดก็หมายถึงว่าความชอบของผมอะแบบมันอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น
คือ การแต่งรถอะมันก็แบบ
สไตล์ใครสไตล์มันอะเออ
มันแล้วแต่คนชอบ
แล้วก็เข้าใจอยู่ แต่อันนี้เราหมายถึงรถตัวเองนะถ้าเราแต่งอย่างนั้นมันอาจจะเหมือนลิเกไปหน่อยแต่คนชอบแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
ถ้าบางคนอาจจะสงสัย แบบว่ามึงเปลี่ยนล้อเป็นล้อทองเงี้ยแล้วล้อเงินมึงเอาไปไว้ไหนมึงจะแจกคนดูเหรอมึงจะเก็บไว้เหรอไม่ใช่
เออนู่น ไม่ได้แจกนะครับทุกคนล้อน้ำเงิน
คือ ผมจะขายต่อพี่ผมในราคา800 บาทคือต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ้ล้อเนี่ยราคาอะไร ไม่ผมไม่รู้นะว่าแบบว่าถ้าสั่งมาแบบตาม
คือ
Shopee แล้วได้เงี้ยผมไม่รู้นะว่าราคามันอะไรแต่แถวบ้านผมเนี่ยถ้าซื้อแบบตามหน้าร้านอ่ะ
อืม
มันราคาอยู่ที่1,050 บาท
ใช่
แค่วงล้อนะไม่ใช่ซีลวดนะ1,050 บาทใช่ไหม ผมให้พร้อมจานด้วยจานเป็นจานสวิตถ้าซื้อแบบ
จาน
ในร้านเลยอ่ะมือหนึ่งอ่ะมันจะ
อืม ก็เรา
1,100
ตอนนั้นไปกดที่ร้านกันมาไง
ประมาณ900หรือ1,100นี่แหละ
แล้วรีบมาขายตอนผมประมาณ800อะทุกคน
แล้วรวมกันล้อตี1,100ก็ได้ถ้าแบบซื้อแบบมือใหม่มือหนึ่งอ่ะจานก็1,100ตีเป็น2,000แต่ขายแค่800อ่ะ
เออ จานสวิตแท้นะแล้วก็ล้อโยโกของแท้แกะกล่อง
ตีเป็นเนี่ยถ้าแบบพูดนั่นก็2,000เซ็นเนี่ย 2,000แต่ขาย800คนคิดเอาว่าคุ้มไม่คุ้ม
ใช่ เอาไปใส่คุ้มไหม
แต่จานสนิมมันขึ้นแค่ตรงขอบๆไหม
เออไม่จานแท้เป็นอย่างนี้เลยดิ
มันเป็นจานเหล็กด้วยแหละทุกคน
แล้ว
แล้วก็
เรามาดูกันว่าอนาคตว่าล้อคู่นี้กับจานนี้จะไปใส่ใน PCX คันแดงหรือว่า จะใส่ในเวฟหรือรถอะไรเดี๋ยวรอดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
แต่ล้อมาดูล้อหน้าก่อน
PCX
ล้อมันมีตำหนิไว้ทุกคน
แต่คือ
นี่
นิดหน่อยมันก็รถใช้มาตั้งแต่ม.4 ไอ้เหี้ยมันก็ต้องมีธรรมดา
มันมีตำหนิตรงขอบ
เพราะว่าตามจริงคันนี้มันเป็นรถผมมาก่อนทุกคนแล้วผมก็ใส่ล้อน้ำเงินอันนี้มาตั้งแต่ม.4 ม.5 แล้วแล้วนี้ก็ขายต่อหรือมันไป แต่ไอทุกคนจำนูโว ที่ผมแปลงชุดสีได้ไหมตามจริงอะ
ไอ้โปรเจกต์ที่เคยพูดไป
โปรเจกต์นั้นแต่มันยังไม่ได้ล้มนะทุกคนมันอาจจะนานนิดนึงเพราะว่ารถมันเยอะไปหมดแล้วทีเนี้ย เราอะตอนแรกบอกว่าจะใส่ล้อทองกันใช่ไหมทีเนี้ยพ่อผมมาบอกว่าจะใส่ล้อน้ำเงิน
เดี๋ยวรอเงิน
แต่ไปซื้อมาแล้วไงล้อน้ำเงินโยโกเลยแต่เก็บอยู่ในบ้าน อันนั้นซื้อมาใหม่เลยไอ้เหี้ย แต่แปลกซื้อร้านเดียวกันแต่ตอนกูซื้อมีกล่องมาให้ครบแต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีกล่องแต่ห่อพลาสติกมา
ห่อมาใช่
เออ พันกว่าขึ้นราคาแล้ว
1,050ใช่ปะ
เออ
ก็ซื้อหน้าร้านมันราคานี่แหละ1,050
ใช่ แต่คือถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนถ้าใครอยากแต่งรถแล้วมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะแบบ ใน Lazada เดี๋ยวนี้ล้อบวกซี่ลวดพร้อมดุมแต่ก่อนมันไม่ค่อยมีอะนะแบบแอป
แบบบางร้านอย่างเงี้ยแม่งขึ้นมาให้เลยอ่ะ มียางอะไรให้ด้วย
ถ้าย้อนไปใน10 ปีก่อนหรือที่ตอนที่มันยังไม่มีแอป Lazada Shopee อย่างเงี้ยเราก็ต้องวิ่งตามร้านวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้เหี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายขึ้นเยอะเราจะแต่งอะไรมันก็แค่มีตังค์ก็จบอะเอาง่ายๆมึงมีตังค์มึงได้จบรถหล่อ
พูดถึงเรื่องล้อก็อย่างที่เคยพูดไปบอกว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลมันแบบตามสไตล์อ่ะบางคนก็อาจจะสงสัยแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่ใช้ล้อแบบพอคือล้อใหม่ใช่ไหมทำไมมึงไม่ใช้ล้อกันแบบพวก
เออ เดี๋ยวพอเจอคนพูดเด้มึงไม่ใส่ล้อเงินเนาะไม่ใส่ล้อเนี่ยไอ้สัตว์แบบเราชอบแบบนี้อ่ะ
ไม่ คืออันเนี้ยมันเป็นล้ออาร์กอนไงมันเป็นล้ออาร์กอนของแบบของเทียมอ่ะตามราคาแบบพันต้นๆ
เออ
บางคนก็จะบอกว่า
เรามีงบแค่นี้นะ
เออเราแต่งตามงบทุกคนบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ใช้ล้อแบบล้อค่ายดังๆพวก
ดี
X ตอง DID คอมดาว Excel
เอ๊ะ King Deck อะไรพวกเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยซูเปอร์แด็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ Super Deck ไม่ใช่ King Deck ไอ้สัส
ล้อ
อันนั้น
อะไรวะไม่ได้ยินเลยพี่อ่ะ
<laughs> อันนั้น King Deck มันเพจของลุงเอ็กแล้ว
เออ
ไอ้ห่ากูรู้อะไรร้อย King Deck
อ่ะถ้าแบบพวกเอสตองก็แบบพวกนักแข่งเฮงสุพรรณอะไรเงี้ยที่เขาใช้กันถ้าแบบซูเปอร์แด็กก็โกนิวอย่างเงี้ยเขาใช้เป็นค่ายของเขา
อันนั้นเพจลุงเอ็ก แต่ถ้า เราจะแต่งแบบตลอแบบวัยรุ่นแบบ ดูให้มันทรงเดิมแต่ทำเครื่องทำอะไรก็
ทรงเดิม
DAD หน่อยนะ ดู DAD ก็ไม่ใช่เล่นๆนะก็ราคาหลายพันอยู่นะ
คอมดาวอย่างเงี้ยคอมดาวก็
เพราะมันมีหลายตัว
ได้อยู่
DAD อ่ะแต่ไอตัวที่ผมเคยลงในคลิปนั้นอ่ะตอนนี้ราคาพุ่งแล้วมันเป็นตัวป้ายตัวเก่าเลยเก่าจัด แต่สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคนก็จะมาถามความคิดเห็นคนดูว่าถ้าใส่ล้อทองเนี่ย
คือผมก็
ควรจัดรถ สภาพไหนแล้วก็อะไรนอกเหนือจากที่ผมให้ทุกคนโหวตไปอ่ะ อยากให้ใส่อันไหนอ่ะคือช่วยกันคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจะจัดตามคำขอให้เลยจริงๆช่วยสนับสนุนกันนะแบบมาช่วยแบบคอมเมนต์อะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวผมจะทำตามคนดูอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เขามาเม้นมีคนนึงบอกให้ลองใส่เรือน28อ่ะ
ก็ ไม่ใช่แบบว่า
คือผมว่าไม่ใช่ว่าเมินคนดูเมินคอมเมนต์คนดูนะไม่ได้เมินนะแต่คือไปถามร้านมาแล้วเขาบอกว่า รถคันนี้คือมันลูกเดิมอ่ะแต่ถ้าใส่
ใช่เป็นลูกเดิม
เรือนใหญ่อ่ะมันจะวิ่งไม่ได้
แล้วก็คือถ้าแบบว่าคือถ้าแบบเปลี่ยนเรืออย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าลูกเดิมแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคือมันต้องทำแล้วต้องเปลี่ยนอะไรหมดเลย
มันต้องทำลูกคว้านลูกอะไรมันต้องตีปอกอะไรอีก
ขวานก็ขวานไม่ได้นะมันจะรวน ใช่มันจะรวนถ้าขวานอ่ะไปถามมาแล้ว
แต่ทีเนี้ย ไอคอมเมนต์ไหนที่คอมเมนต์มาแล้วมันสามารถทำได้เลยผมก็จะรีบทำให้คนดูให้คนที่มาเม้นต์อย่างเลยครับ แต่ไออันที่เปลี่ยนเรือนลิงก์28 มิลอะไรอ่ะก็คือมันยังทำไม่ได้นะเดี๋ยวรออนาคตถ้ารถไอริมัน up step อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะจัดให้คนที่เม้นต์มา แต่ไอรถที่เขาบอกว่าคลัตช์ลื่นก็น่าจะเป็นรถไอรามเนี่ยเพราะรถไอรามมันคลัตช์ลื่น ก็เดี๋ยวไอราม และแต่เห็นปกคลิปป่ะที่กูทำไปอ่ะจะมาบอกคนดูว่าที่มันเขียนว่า ลูกเดิม vs 53 บวก -2 อ่ะก็คือรถไอรามมันไม่ใช่ลูก53นะคนตอนแรกเราก็หลงผิดว่าเป็นลูก53แต่ทีเนี้ยไอรามมันคาใจว่าทำไมแบบ
เป็นลูกเดิม
ยังไงอ่ะมันคาใจอ่ะง่ายๆแล้วมันก็เลยให้ช่างที่ร้านช่างก๊อฟเขารื้อทีนี้ช่างก๊อฟบอกว่ารถ
คือ อย่างคลิป
มันอ่ะตอนแรกกับลูก52เนี่ยเขาวัดว่าเนี้ยผิดเขาก็ดูใหม่ทีอ่ะไปเป็นลูก51มิลก็ลูกเดิมไซส์25
ก็เหมือนที่ถ่ายไปที่ร้านช่างกอล์ฟอะที่เขาวัดให้ดูมันเป็นรูปเดิมเพิ่มไซส์
ไซส์25มิลเอ้ยไซส์25ไม่ใช่ไซส์25มิล ก็คือเพิ่มเป็นไซส์25เดี๋ยวไอ้รามมันก็มีโปรเจกต์ใหม่ว่าจะทำอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับทุกคน แต่รถไอลิฟอนาคตก็น่าจะมีทำเครื่องเลยเนี่ยแต่ตอนนี้หาอยู่ว่าเราจะทำอะไรดี
ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องล้อผมไม่ได้มองว่าแบบว่าล้อที่ล้ออันนี้ล้อผมซื้อมาเป็นล้อหาก้อนใช่ไหมผมไม่ได้แบบว่า แบบล้อที่กูใส่เงี้ยแบบไม่ใช่จะหาว่ามันไม่แข็งนะมันก็แข็งเว้ยมันก็ทนทาน
แข็ง ทุกล้อมันแข็งหมดอยู่ที่คนใช้งาน
ใช่
ถ้าคนใช้แบบ ถลุงมันอย่างเดียวก็ชิบหายหมดอ่ะ
แบบว่า แบบจะหาว่าเอ้ย
แต่ถ้าคนใช้รักษามันก็ไม่พัง
เอ้ย บางคนก็จะแบบเอ้ยทำไมว่ะมึงเปลี่ยนล้อไปแล้วมึงก็ใช้แบบพวกค่าต่างๆไปเลยพวกเอ็กซ์ตองอะไรอย่างเงี้ย แบบมันก็แล้วแต่คนชอบแล้วแบบแต่งตามงบ
แต่ เอาตรงๆน่ะคันนี้มันเคยใส่ล้อทองนะทองล้วนนะถ้าไอคลิปที่ผมไอลิฟมันแทรกขึ้นไปอ่ะ
อ่า
แต่มันเป็นล้อยี่ห้อแบบถูกสุดๆเลยนะนั้นอ่ะ ของบ้านไซป่ะวะ แต่คือไอเนี้ยทุกคนล้อบ้านไซผมจะบอกให้นะว่า มันอ่ะ แข็งมันก็แข็งในระดับตามจำนวนแบบยังไงอ่ะมันแค่ 400อ่ะมันก็แข็งในค่าของมันแบบ
ตามราคา
ก็ตามราคาคุณภาพมันก็ตามราคาเอาง่ายๆแล้วตอนนั้นอะผมอัดสารใช่ทุกคนคืออันนี้เป็นเรื่องเล่าให้ทุกคนฟังนะไอ้เหี้ยตกหลุม ล้ออ่ะเรียกทุกคนล้อบันไซ400 อ่ะ
ตรงขอบตรงขอบ
แบบแม่งบี้แบบตรงเนี้ยมันมุมตรงเนี้ยมันหักลงมาแบบอย่างเยอะอ่ะขับไม่ได้เลยอ่ะ ตอนนั้นไปส่งพี่เสกไงแล้วก็พี่ของมันอ่ะ ไอ้ฮาร์ดอ่ะไอ้เหี้ยตกหลุมตรงซอย90 ดุ้งไอ้เหี้ยดุ้งเละเลยแล้วก็เลยเปลี่ยนอ่ะมาเป็นล้อนี้
ส่งพิเศษ
ก่อนหน้าจะเป็นล้อทองอ่ะใส่เป็นล้อทองรางน้ำทองทูโทนของ
เออใช่
ไอ้อันนั้นอาร์กอนปะ
ไม่รู้อะ
อาร์กอน
คือล้ออะ
ทองทูโทนอ่ะเป็นอาร์กอนอันนั้นอ่ะ
ล้อมันมีหลายทรงเว้ยอย่างนี้ทรง A คือทรง A อะ
อันนี้จะบอกว่าใครที่ยังไม่รู้นะว่าอันไหนทรง A ทรงธรรมดาก็คือ
ทรง A ทุกคน
ทรง A จะเป็นแบบนี้ทุกคนดูสังเกตมุม
สังเกตตรงขอบตรงมุม
มันจะเหลี่ยม
ใช่
ตรงขอบเนี้ยมันจะเหลี่ยมแต่ถ้าทรงธรรมดานะ คือตรงเนี้ยมันจะเหมือนหลังเต่าอ่ะ
คือ คือ
ล้อม
โยโกอ่ะมันจะมีอยู่สองทรงเว้ยคือมันจะเป็นแบบเรียบแล้วก็ไงวะ ทรงเรียบแล้วก็อะไรวะ จำไม่ได้แล้วว่าแต่จะเป็นทรงเดิม
อันนี้ทรงเดิมทรงทั่วไปที่เขาฮิตกันแต่อันนี้จะเป็นทรง A แต่กูอยากใส่ไอเนี้ย ไอ้ล้อคอมหลังเต่าอ่ะ คือไอ้คอมหลังเต่าทุกคนมันจะไม่มีขอบแบบอย่างนี้นะมันจะเป็นโค้งไปเลยนะเว้ยล้อมึงเห็นรถไอ้เพื่อนกูเปล่าไอ้125 LED 100 บาทอ่ะ ที่ใส่ล้อแดงอ่ะไอ้ใส่คอมหลังเต่าน่ะล้อมันจะเป็นโค้งเป็นหลังเป็นเต่าไปเลยนะเว้ย
ถ้าแบบ ถ้าพูดถึงล้อคอมดาวมันจะมีคอมดาวทรงรางน้ำด้วยรางน้ำก็สวย
รางน้ำก็สวยแต่
ตรงขอบ แม่งสวยจริงรางน้ำอ่ะ
เราอยากลองเปลี่ยนแบบสไตล์ใหม่ๆดูถ้าสมมุติเราทำแบบสไตล์อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็อาจจะมีแบบชินตามมันก็รู้สึกเบื่อๆจริงนะ ถ้าเราลองแบบ ใส่ล้อใหม่ดูมันที่รถเราอาจจะใหม่ขึ้นแบบยังไงอะแล้วแต่คนชอบนะ แต่คนดูอย่าลืมนะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าควรแต่งสไตล์แบบไหน รถไอลิฟอะลูกเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะ แต่อยากให้มันเปลี่ยน น็อตตรงนี้ด้วยนะน็อตแข็ง
คนคือตอนแรกอะผมก็คิดว่าจะใส่เป็นล้อของเอสตองแหละเพราะว่า คือล้ออะค่ายมันเป็นแบบล้อค่ายดังอะ
อยากได้แบบอยากมีแบบสปอนเซอร์แบบลองส่งอะไรมาให้ใช้มั่งนะ
เออ
แบบอยากลองว่าไง
ผม
เป็นไงวะ
จะมองว่าแบบเออล้อแบบล้ออื่นค่ายไม่ดังนะ มันก็ดังเหมือนกัน
ทุกยี่ห้อมันดีหมดมันอยู่ที่คนเลือกใช้เราพอใจใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้น
ใช่แบบพวกแบบ
เราแบบไม่ได้บังคับกันนะ
ถ้าเอสตองใช่ปะพวกที่ใช้ก็ พวกรถแข่งอะพวกรถแข่งแบบ
เออ
เพลงสุพรรณ
พวกค่ายดังๆเขาก็ใช้กันหมดส่วนใหญ่อะ
สจก็ใช้นะ
เออสจโอ้นั่นเขา
สจ
number one อยู่แล้วเขาต้องใช้ทุกยี่ห้อเขามีหมดอ่ะเขาจะเอาอะไรมีหมดอ่ะสจ
วันมากๆอันเนี้ยเออเขา
number one อยู่แล้ว
พวกค่ายดังๆพวกยูทูบเบอร์อะเขาใช้ล้อเอสตอง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็ มาบอกคนดูเกี่ยวกับรายละเอียดรถลิฟว่าจะทำอะไรบ้างแล้วมีรายละเอียดอะไร แล้วก็คือจะให้คนดูอ่ะที่ดูคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่า ไอ้ที่เราพูดไปในคลิปเนี่ย ว่ามีอะไร แบบตัวเลือกอันไหนแล้วคนดูจะช่วยเลือกแบบอันไหนที่มันเข้ามั่งแบบอยากฟังความคิดเห็นจากคนดูอ่ะ ก็เนี่ยทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กันด้วยนะครับทุกคนถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา <coughs> แต่ตอนนี้ก็ story ของเรามันก็ยังมีไม่เยอะมากเพราะว่าตอนนี้จะมีแต่เวฟแต่อนาคตอยากทำมีโอแบบลูก66อะนะ
ก็แบบเวฟไงก็แบบ อัพอะไรทีละชิ้น
เอาอะไรทีละชิ้นเพราะว่าเราแบบไม่ได้มีแบบทุนเยอะอย่างเงี้ยแต่ถ้า คนดูช่วยกันสนับสนุนแบบถ้าเรามีรายได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจัดหนักๆเลยแบบจัดให้คนดูตามคำขอเลย แต่อยากถ้าเรามีทุนอยากทำรถตามคำขอคนดูนะว่า step ไหน step ไหนนะเราซื้อรถเป็นแบบตามใจคนดูอ่ะ แต่ถ้าเรามีทุนแบบเยอะๆก็น่าทำ
แต่คันนี้แบบถ้าแบบ story คันนี้ก็มีเยอะนะแบบอัพอะไรทีละชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แต่ลองย้อนไปดูต้นคลิปได้เลยว่าคันนี้มันยังไม่มีอะไรอะไรเลยนะตอนที่มาถ่ายแรกๆอ่ะ จริงปะล่ะ มีแบบมีแค่ล้อที่เป็นจุดเด่นที่ว่าเราแต่งอ่ะแค่มองมาก็มีล้อฝาครอบท่อโช้คแค่เนี้ยแต่คือตอนนี้ไอริสมันเริ่มไล่แบบทีละจุดเล็กๆน้อยๆรวมๆแล้วคันนี้แม่งหมดไปเยอะอยู่นะ
อืม คือเอาจริงนะก่อน เอาจริงป่ะตอนที่จะแบบก่อน
แต่ อ้าวไอริสแล้วมันเป็นรอยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไหน รอยนี่ไงตอนที่ใส่ RM ไงสวิตช์ RM
แต่ผมจะบอกว่าถ้าใครจะซื้อประกับอันนี้ผมไม่ได้ว่าร้านเขาหรืออะไรนะก็ เล่นของแท้เลย
ดูดีๆดูดี
จบเลย ก็คือหอยลิฟอะอย่างอันเนี้ยประกับเดิมบิดปุ๊บแม่งลื่นแบบไม่มีอะไรสะดุดแต่อันนั้นอะพอใช้ปุ๊บแม่งพอบิดปุ๊บกึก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 หาอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยแล้วกัดสายคันเร่งขาดเลยแล้วเลยไอ้ลิฟวันนั้นไปยันให้แม่งมาสายคันเร่งขาด เหี้ย ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
แต่คันเนี้ย story เยอะจริงก่อนที่จะมาแต่งสวยใช่ปะแบบพวกเปลี่ยนแบบเทียชิ้นอะไรเงี้ยพวกปลอกแฮนด์ก้านเบรกอะไรเงี้ยทำเครื่องมาก่อน
จบเพียงเท่านี้
ก่อนที่จะแต่งสวยใส่แคมก่อนด้วยเอาเครื่องก่อนอะแล้วค่อยแบบแต่งสวยทีหลัง
ค่อยไล่สวยแต่มันยังไม่พอหรอก ไอ้รถแต่งมันไม่มีคำว่าพอหรอกมันก็ต้องไปเรื่อยๆของมัน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน